สวัสดีครับ วันนี้ทางช่องได้นำ Longines นะครับ ระบบออโต้นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นเรียกนายพลนะครับ เป็น 5 ดาว ตัวนี้จะเป็นตัวเรือน 10K Gold Field นะครับ Vintage นะครับเรือนนี้ ครับ ถ้าเราดูตรงนี้นะครับ จะมีตีไว้เลยนะครับว่า 10K Gold Field นะครับตรงนี้ จะเป็นทั้งเรือนเลยนะครับ สวยมาก ตัวนี้จะกดวันที่เร็วนะครับ ก็คือกดตัวนี้เวลาตั้งนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมหมุนให้ดูว่าเปลี่ยนวันที่นะครับ จังหวะเปลี่ยนวันที่ แล้วถ้าเราตั้งวันที่เร็วนะครับ เราก็กดนะครับ วันนี้ผมเป็นวันที่ 19 นะครับ โอเค ก็นำของสวยๆมาให้เพื่อนๆดูนะครับ ฟอนต์เดิมหน้าเดิมนะครับ เดี๋ยวผมส่องให้ดูนะครับ ดูหมึกว่าหมึกเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ เดี๋ยวผมพยายามส่องนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้อักษรเดิมนะครับ จะไม่ชัดนี่เพลินมือผมกับกล้องมันสั่น นี่พวกชุดเข็มนะครับ อันนี้วันที่นะครับ ช่องวันที่ อันนี้คือหมึกฟอนต์เดิมนะครับ เดิมจากโรงงานเลยนะครับ หมึกจะนูนๆหน่อย เขียนคำว่า Gold Fill ที่ผมบอกครับนี่ โอเคครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับวันนี้ก็เอาของสวยๆมาให้เพื่อนดูครับ รุ่นวินเทจ Longines นะครับ ตัวออโต้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แต่ยังไงก็ขอโทษเรื่องการดูฟอนต์ด้วยนะครับ ถ้าใครทำให้ มึนงงนะครับ เพื่อนมือไม่นิ่งตัวจับไม่นิ่งนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ